นี่ฮะไก่เล็กๆ พอ อันนี้ 200 ตัว อันนี้มาในคลิปที่ 3 คลิปนี้ไก่ใครที่ บางทีเขาเป็นแผลเป็นอะไรเขาจิกหลังกันฮะจิกตูดกันจนแดงบางทีเจาะจนตายเลยนะฮะ ถ้าเราเจอเราก็รีบแยกออกฮะถ้าเกิดตัวไหน เป็นแผลเลือดออกนิดนึงเนี่ยก็วิ่งใส่กันเลยรุมเลยฮะ คือไก่น้อยก็เหมือนเด็กก็เริ่มสงสัย ว่าอะไรนะฮะก็จิกรุมจิกกันจนตายนั่นแหละฮะ บางที วิธีแก้วิธีหนึ่งก็คือเราแยกเขาออกไปฮะไปปล่อยเขาเป็นอิสระเลยฮะตัวที่เป็นแผลฮะ ก็จะไม่จิกพอแผลแห้งเราค่อยเอาปล่อยกลับมาได้อย่างหนึ่งก็คือใช้พวก หญ้าหวานหรือว่าหญ้าเนเปียสับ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 นะฮะ ผักบุ้งอะไรต่างๆที่ผสมข้าวปลายผสมหัวอาหารให้เขา แล้วก็ใส่ถังใส่ถาดอะไรก็ได้ฮะให้เขาได้กิน ให้เขาได้เขี่ยได้จิกนะฮะ แล้วก็เขาก็จะไม่สนใจไอ้ตรงนั้นเขาก็จะไม่ค่อยจิกกัน บางทีตัวที่สวยหน่อย หางแดงๆหางเหลืองๆบางทีเขาก็จิกจนเป็นแผลนั่นแหละฮะ คือก็เหมือนเด็กซนเริ่มสงสัยฮะ อันนี้เล่นดูตีกันเล่นกัน นี่200ตัวยังรอดทุกตัวครับ ยังไม่ตายครับยังไม่ตายลองดูนะฮะ ไก่ใครที่มันเป็นแผลเป็นอะไรถ้าเกิดเห็น ถ้าเห็นคือสังเกตง่ายเขาจะร้องนะครับเพราะว่าเพื่อนเขารุมจิก แล้วก็แยกออกไปเลย แล้วก็ที่เหลือๆเราก็พยายามเอาพวกหญ้าเนเปียพวกอะไรนี่แหละฮะ ผักบุ้งอะไรก็ได้ครับสับละเอียดแล้วก็ผสมอาหาร แล้วก็ใส่นี้ไว้ใส่ถาดใส่อะไรไว้ ให้เขาได้มี ให้มีกินตลอดไม่ให้ขาด แล้วก็มีกลงมีแกลบนะฮะกันความชื้นสำหรับพื้นเล้านะฮะกันความชื้นด้วย เวลาเขาขี้เวลาเขาขับถ่ายอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็กันความชื้นด้วยแล้วก็เขาจะได้คุ้ยเขี่ยด้วย ก็เป็นทางแก้ที่ดีทางหนึ่งฮะก็ลองมาแล้วก็ได้ผลฮะ ยังไงถ้า ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามมีอะไรความรู้ใหม่ๆ ก็จะมาแบ่งปันนะฮะจากประสบการณ์อันไหนที่เราทำแล้วมันสำเร็จแล้วก็จะมาเล่าสู่กันฟังครับ